ผมกล้าท้าเลยถ้าร้านหน้าผมเนี่ยถ้าทำมาปุ๊บ วันนี้ซื้อไปทานแล้วก็ไม่ไม่ทานไม่ได้แช่ฟรีซจนแข็ง แล้วเอาออกมา เวฟรสชาติก็เหมือนเดิมไม่มีเพี้ยนเลยครับครับ ผมกล้าการันตีตรงนี้เลย ที่ที่เราคัดสรรมาในในร้านร้านหน้าเราเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ กำลังดีแล้วก็มีความลงตัวมันอยู่อยู่อยู่แล้วครับ เราก็เลยไม่ต้องไปหายี่ห้อเพิ่มแล้วถ้าเราอยากจะทำเนี่ย ผมก็จะบอกยี่ห้อให้เลยว่า คุณต้องทำมีกรอบใช้บะหมี่เส้นเส้นนี้นะ เส้นใหญ่อย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับ คือเมนูที่จะสอนหลักๆก็คือทำราดหน้าหมูหมัก จะมีเส้นใหญ่เส้นหมี่มีกรอบ ก็จะสอนสอนหมดสอนผัดเส้น สอนทำน้ำและเจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ